ผู้แบกของหนัก ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงของหนัก ผู้แบกของหนัก และการแบกของหนัก แก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังข้อความนั้น ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าชื่อว่าของหนัก ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ เรากล่าวว่าเป็นของหนัก อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่าไหนเล่า คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น คือรูป ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น คือเวทนา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น คือสัญญา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น คือสังขาร และขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น คือวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ของหนัก ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าชื่อว่า ผู้แบกของหนัก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้แบกของหนัก เขามีชื่ออย่างนี้ มีโคตรอย่างนั้น ตามที่รู้กันอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ผู้แบกของหนัก ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าชื่อว่าการแบกของหนัก ภิกษุทั้งหลาย ตัณหาอันใดที่ทำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัด เพราะอำนาจแห่งความเพลิน ซึ่งมีปกติทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ ตัณหาในกาม ตัณหาในความมี ความเป็น ตัณหาในความไม่มี ไม่เป็น ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า การแบกของหนัก